สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Fantastic4 กันดีกว่า ก็เตรียมที่จะเริ่มเปิดกองกันเต็มทีแล้วนะครับ กับหนัง Fantastic4 เนี่ยจากวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็น cast นักแสดงไปแล้วถูกไหมแต่จุดที่น่าสนใจเลยก็คือนักแสดงเนี่ยเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่จุดที่น่าสนใจไปกว่านั้น คือ setup ของตัวละครหน้าตาตัวละครต่างๆ ชุด หรือว่าภาพที่มันออกมาในโปสเตอร์แรกเนี่ยมันดูจะระบุว่า Fantastic4 เองอะอยู่ในยุคอดีตครับไม่ได้อยู่ในยุคปัจจุบัน โดยยุคสมัยที่พวกเขาอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นยุคปี 60 ถูกไหมนะครับผมก็เป็นช่วงที่อเมริกาเนี่ยกำลังมีโปรแกรมอวกาศนะที่จะส่งนักบินขึ้นไปบนอวกาศนั่นเอง คาดว่าทาง Fantastic Four เองเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ได้เข้ามาอยู่ใน NASA ก่อนที่จะถึงอพอลโลโปรแกรมนะครับผม และตัวของเบนกริมเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในนักบินอวกาศ แล้วในขณะที่เขาบินขึ้นไปตามโปรแกรมของเขาเนี่ยนะครับก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น The Thing แบบที่เราเห็นกันนั่นเองนะครับน่าจะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับผมจากสิ่งที่ทุกคนเขาคาดเดากันมาจากข้อมูลที่ทั้งหลุดมาแล้วก็เปิดเผยมาผ่านโปสเตอร์นั่นเอง แต่ทว่าไอ้ Fantastic Four เวอร์ชันใหม่ที่นำโดยเปโดร ปาสกาลมาเป็น Mr. Fantastic เนี่ยมันหายไปไหนอะ ทำไมถ้าเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตแล้วทำไมมันไม่มาช่วย Avengers ทำไมมันไม่ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ของ MCU มาเลย เพราะว่าใน MCU เองเนี่ยจริงๆก็มีการย้อนอดีตไปมาอยู่เยอะถูกไหมเราเห็นตั้งแต่แบบยุคอดีตกาลโบราณมาถึงยุคสงครามโลกยุคนู้นยุคนี้มันมีฉากย้อนอดีตไปหมดนั่นแหละ แต่ Fantastic Four ที่เป็นหนึ่งในฮีโร่ชั้นนำเนี่ยหายไปไหนนะครับ แล้วทำไมเรื่องราวต้องเซตในช่วงปี 60อย่างแรกเลยเรามาดูกันก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงต้องเป็นปี 60 นะครับคำตอบก็คือมันจะเป็นช่วงเดียวกับที่ Fantastic Four เนี่ยได้ปรากฏตัวออกมาในหน้าหนังสือ comic จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย setup มันก็จะค่อนข้างมีความเหมือนใน comic มากขึ้นนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้แฟนๆ comic ชอบมากๆ แล้วก็ถามว่ามันแบบแตกต่างจากยุคปัจจุบันเยอะไหมคำตอบก็คือเยอะ เพราะว่าถ้าเราได้เห็นหนังที่เป็น setup ในยุคโบราณหน่อยอ่ะมันไม่ได้โบราณขนาดที่ยังไม่มีอารยธรรมแบบปัจจุบัน modern ถูกป่ะแต่มันอาจจะมีความแบบเฮ้ยมีความยุค 60 70 ไม่ได้มีมือถือ มีความอะไรแบบนี้เข้ามาใส่อุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์แบบยุคแบบสงครามเย็นอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นเสน่ห์ของมันไปด้วยเหมือนกันทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้รับกลิ่นอายที่แปลกใหม่ เพราะว่าหนังฮีโร่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ set up ในยุคปัจจุบันมันก็อาจจะซ้ำซากเบื่อได้ ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ 2 ด้านเลยก็คือได้ทำหนังย้อนไปช่วงยุค 60 ซึ่งยุคแบบนี้นะครับผม 60 70 อะไรแบบนี้เป็นยุคที่คนชอบดู เพราะว่าอย่าง Stranger Things เองเนี่ยก็มาแนวๆนั้นเหมือนกันถูกไหมแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือทำตรงกับ comic นะครับก็จะยิ่งมีความ comic accurate ถูกใจแฟน comic มากขึ้นไป แต่ปัญหาก็คือถ้าจะทำหนังย้อนยุคแบบนี้มันต้องตอบคำถามให้ได้ ว่าแล้วไอ้กลุ่ม Fantastic Four เนี้ยมันหายไปไหนกันนะครับทำไมมันไม่ปรากฏตัวออกมาช่วย Avengers ช่วยฮีโร่คนอื่นสู้คำตอบเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะมีมาแล้วเลยครับจากการที่มีข้อมูลใหม่เนี่ยหลุดออกมาจากวงในนะครับผมและคำตอบนี้เนี่ยจะตอบคำถามว่าทำไม Fantastic Four ถึงหายไปถึงไม่ได้มาช่วยฮีโร่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าอย่างใน Deadpool ภาค 3 เองเนี่ยก็มีการเอา X-Men จากจักรวาล Fox มา ตรงนี้ถามว่าเราก็ตอบได้ชัดเจนเลย เดี๋ยวเราเห็น X-Men ปรากฏมาเนี่ย แต่ทำไม X-Men อ่ะถึงไม่มาช่วย Avengers เพราะว่าพวกเขาอยู่คนละจักรวาลกันครับ และคำตอบนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบเดียวกันกับ Fantastic Four เหมือนกัน เรื่องราวของ Fantastic Four นั้นจะ set up ในจักรวาลของตัวเอง เป็นจักรวาลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาล MCU หลัก เพราะฉะนั้นในจักรวาล MCU หลักเนี่ยก็จะไม่มีตัวของ Fantastic Four อยู่ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มาช่วย Avengers เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในจักรวาลนี้ เขาอยู่ในจักรวาลของตัวเองนั่นเองนะครับ แต่อาจจะได้มาเจอกันผ่านเหตุการณ์ Incursion นะครับผม พอรวมจักรวาลเข้าด้วยกันเนี่ย ก็เลยทำให้ทีมเนี้ยมาเจอกับทีมนู้น Avenger ไปเจอกับ X-Men Avenger ไปเจอกับ Fantastic Four นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ